สวัสดีครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม วันนี้มาสอนฝนมีด เขาเรียกว่ามีดมีพุงครับผม หรือมีดเดิมเรานั่นแหละครับผม นะครับเนาะ เขาเรียกว่ามีดมีพุงครับผมอย่างนี้ นี่ครับผม นี่ครับผมเขาเรียกว่ามีดมีพุงมีดเดิมครับผม ไม่ใช่มีดแมคโครนะครับนะ มาครับผม ก็ถูเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกันเลยครับผม ถูอย่างนี้ครับผมเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนข้างครับผม มาฝั่งนี้ครับผมเนี่ย แนบแนบเลยนะครับนะ เอาสุดๆเลยครับผมเนี่ย ติดๆเลย แล้วก็ถูเดือยประมาณ3ครั้งครับผมเนี่ย แค่นั้นพอครับผม ไม่ต้องไปยุ่งกับเดือยเขาครับผม เพราะว่า ถ้าข้างเข้าสองข้างนี้เข้าก็โอเคแล้วครับผม เดือยก็ถูแค่3ครั้งก็พอครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเดือยมีดของเรา ถ้าเราถูมันจะหมดลงหมดลงแล้วครับผม ขี้เกียจแต่งครับผม พูดง่ายๆก็ขี้เกียจแต่งใหม่ครับผม ถูอย่างนี้ครับผมเนี่ย ถ้าแต่งก็แต่งได้เหมือนกันนั่นแหละครับผม แต่ก็ต้องใช้เวลานะครับนะ แล้วก็ฝนตรงนี้ก่อนครับผม ตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็ลงหินละเอียดแล้วครับผม นี่คือหินละเอียด ที่เราใช้เป็นตัวเดิมของเรานี่แหละครับผม ทนครับผม หินตัวนี้ทน ถ้าเป็นหินก้อนเล็กก็จะฝนแป๊บเดียวครับผมหมด ซื้อก้อนใหญ่ไปเลยครับผม ทนกว่ากันเยอะ ราคาก็ไม่แพงเท่ากันเท่าไหร่ครับผม ห่างกันก็ประมาณ 30-40 บาทเท่านั้นเองแหละครับผม <coughs> เอาก็เอาของดีไปเลยนะครับเนาะ EP 2 จะมาฝนมีดแมคโครให้ดูครับผม อันนี้จะเป็นมีดธรรมดานะครับเนาะ ลับมีดแมคโครครับผม ต่อไป มีดแมคโครก็จะลับง่ายกว่านี้ครับผม เพราะว่ามีดตัวนี้ที่ว่าจะลับยากหน่อยก็เพราะว่าซื้อมาใหม่ด้วยนั่นแหละครับผม เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ เข้าแน่ครับผม ดูครับผม เอาครับผม ถือว่าผ่านแล้วครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็กทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับเนาะ อยากให้บ่าวเอ็กทำคลิปอะไรหรือฝนมีดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ